Good morning อ่าทักทายสวัสดียามสาวๆเด้อมื้อนี้สิพามาเบิงบักหนาวแปนพิจิตเนาะอายุ1ปีเต็มเนาะตอนนี้เนาะขาว1ปีเต็มแล้วพอดีมาก็พอดีพร้อมเก็บเนาะเฮาก็ตอนกิ่งมาแล้วสุดนึงขายพันธุ์ก็ถือว่ากำไรอ่าปลูก15บ่อเนาะทดลองนี่คือปลูกทดลองบ่15บ่อซึ่งเฮาลงทุนไปประมาณ อ่า600,000กีบรวมๆทั้งหมดทั้งระบบน้ําแล้วก็ปุ๋ยแล้วก็อย่างทุกอย่างเนาะประมาณ500,000กีบแต่ว่าเฮาขายได้กําไรประมาณ2,500,000เน,ะนาะ2,500,000 5-3ล้านประมาณนี้แต่ว่ามาเบิ่งหมากมันตอนนี้เฮาสามารถขายได้อีกเนาะคือปลูกมะนาวสุดทันอิดนี่อ่าตั้งแต่1เดือนหา1ปีเต็มเนะาะเฮาจะสามารถสร้างรายได้ประมาณ2เท่าเนาะสําหรับการ อสองสามเท่าเพื่นแหละสำหรับการปลูกมะนาวในในหอบทับอิซถามว่าเขาดูแลดีๆเลยกะมะนาวสายพันธุ์ดีๆเนาะอันนี้เป็นแป้นพิจิตหนึ่งที่ฮอริมารีวิวกันบิ่งว่าเป็นมารกแบบไรไงบอควมดเป็นอย่างไงเนาะอันนี้หนึ่งปีเต็มซึ่งเขาปลูกส่ย,ยางหลดเนาะในยางหลดของเขาก็จะมีปุย๋ยมาร์กดินผสมที่ว่าเขาเคยได้อบอกๆทานไปเนาะคือดินปลูกของเขาก็จะเป็น ดิน2ส,ส่วนเนาะแกบดิบ2ส,ส่วนแล้ว,วก็ขนะี้งัว1ส่วนผสมเข้ากันเนาะขี้งัวแห้ง1ส่วนผสมเข้ากันอ่ะมาเบิ่งกันอันนี้เป็นเป็นพิจิตรเบิ่งเนาะความดกความใหญ่ป๊าดความดกความใหญ่พี่นอ้องเอ้ยพี่โอ้ยล้นน้ำก็มีล่ะพี่น้องหมาความใหญ่หมาประมาณไข่เป็ดเนาะอ่าเทียบกับแขนซำกับแขนเขาเลยเนาะอ่าตัวนี้ ตัวน,นี้ก็จะดกดีเนาะทุกต้นจะดกคล้ายๆกันนาะมาเข้านี่เขาก็จะเก็บกินไปเรื่อยๆเนาะอาจะเก็บกินไปเรื่อยๆอ่ามันจะมีความดกนี่ประมาณนี้เนาะแต่ละตน้นอ่าความโตความดก,มดกนี่ว่าปีทอิดเนาะถามเบิ่งปีที่สองปีที่สองนี่จะดกหอบที่สองนี่จะดกแล้วก็จะใหญ่เนาะุมาโอ้รวมสมบูรณ์ลายเนาะเดี๋ยวพามาเบิ่งกันความสวยงามของแป้นพิจิต มังนาวสายพันธุ์นี้สมัรถสั่งได้ใดได้จริงเนาะทั้งกริงพันธุ์แลวก็หมากเนาะมองพุนผลิตเนาะพูนพี่น้องเอ้อยากให้ปลูกอยากให้มีกันปลูกเนะาะทานทานได้มีกะขย้ายปลูกตืมจะโอเคหลายสําหรับสายพันธุ์นี้เบาเรื่องกินนี่แม่เลือกกินแน่นอนเนาะสำหรับในครอบครัวหนึง่งถือว่าต้นเดียวนี่ก็เลือกกินแหละเอาสมมติว่าหน่วยนี้นี่ ตำสมไรซองเทื่อนเนาะหน่วยหนึ่งอันนี้นะเอาสะบ้านหน่วยนี้ตำสมไปได้ซองเทื่อเพราะว่ามันมันเป็นหน่วยใหญ่ใหญ่แห้งเนาะนี่มาเบิ่งความโดกของเราเป็นพ hmm, ิจิตเด้อพี่น้องเด้อผ่้กองนี่สิบหน่วยเนาะพู้กงนี่พู้กงเดียวสิบหน่วยเบิ่งทั้งลุมอีกเนาะนี่ความดกนี่แต่ละต้นก็จะดกประมาณนี้ประมาณนี้เนาะทุกต้น ต้นดกเมิแต่ละต้นจะดกเนาะเพราะว่าแม่พันธุ์เป็นเป็นต้นเดียวที่ว่าเขาเขาซื้อมาต้นเดียวเนาะลงทขึ้นไป3 0มสิบพันกรีบต้นหนึ่งเนาะหลังจากนั้นก็ซื้อมาปลูกตนน้นในนอหนึ่งดอกมาปลูกแล้วแล้วจึงมาขยายพันธุ์เอาเองเนาะตอนนี้พันธุ์เขาคงทีแล้ว หมากใหญ่สมบูรณ์กิ่งตอนก็จะเป็นตินกิ่งที่สมบูรณ์หลายเนาะนี่ความงามพี่น้องเอ้ยมาให้กันเบึ่งเด้ออาทักทายสบายดียามเสาะๆกันเลยกันเนาะมาเบึ่งงกันพิจิตนกัน